เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลุ่มของผมนะก็จะมี นางสาววิชยาพรนานาภักดีนะครับ รหัส 661135032 และกับผมชื่อนายเกรียงศักดิ์มาจันทร์รหัส 6611135005 ครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอในหัวข้อที่ 8 นะครับ ชื่อ การประกันคุณภาพการศึกษา ในแต่ละระดับ และประเภทการศึกษาครับ
ค่ะหัวข้อที่ 1 ก็จะเป็นความหมายของการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ จะกล่าวถึงการประกันคุณภาพการศึกษา คือกระบวนการในการ ติดตาม และการพัฒนาเกี่ยวกับคุณภาพการศึกษา โดยมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญก็คือการสร้างความไว้วางใจให้แก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเช่น ครูนักเรียน ผู้บริหารการศึกษา ต่อไปหัวข้อที่ 2 ก็จะเป็น แนวคิดแนวทางการประกันคุณภาพการศึกษา ก็จะเป็นการยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การ สร้างความร่วม มือร่วมคิดร่วมทำระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้อง การพัฒนา การประกันคุณภาพการศึกษา เพราะว่าการประกันคุณภาพการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารการศึกษานะคะ หัวข้อที่ 3 ก็จะเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ก็จะกล่าวถึงการ เป็นกระบวนการที่มีการ เฝ้า การ ติดตามตรวจสอบ ประเมินผลคุณภาพภายในสถานศึกษาค่ะ
ครับในหัวข้อที่ 4 นะครับก็จะเป็น มาตรฐานตัวชี้วัดในการ ประกันคุณภาพการศึกษาครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ สามมาตรฐานนะครับ แล้วก็ประกอบด้วย 21 ตัวชี้วัดนะครับ ซึ่งมาตรฐานที่ 1 นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ ด้าน การพัฒนาผู้เรียนนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการ อ่านการเขียนครับ แล้วก็มาตรฐานที่2นะครับก็จะเกี่ยวกับการ บริหารการศึกษาครับ แล้วก็ มาตรฐานที่3ครับก็จะเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครับ แล้วก็หัวข้อที่5นะครับก็คือจะเป็น กระบวนการ การประกันคุณภาพการศึกษาครับ ซึ่ง จะประกอบด้วย 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ 6 ขั้นตอนครับ ซึ่งส่วนแรกก็จะเป็นการ ควบคุมนะครับ ควบคุมงานก็จะมีการ จัดวางแผนครับ แล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็น การ ตรวจสอบนะครับ ก็จะ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นการประเมินผลนะครับ ซึ่งหัวข้อแล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อที่ 5 หัวข้อที่ 6 นะครับ ก็จะเป็น การประกันคุณภาพภายนอกนะครับ ก็การประกันคุณภาพภายนอกนะครับก็จะมีอยู่ 5 ขั้นตอนหลักๆนะครับ ก็จะมี หนึ่ง ก็คือจะ เป็นการ ให้สถานศึกษานะครับประเมินตนเองก่อน แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็น ในส่วนของสมส ทำการตรวจสอบข้อมูลของสถานศึกษาครับ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นการจัดการประชุมของ คณะกรรมการ ที่ ตรวจสอบนะครับ แล้วก็หัวข้อที่ 4 ก็จะเป็น การลงพื้นที่ของคณะกรรมการตรวจสอบครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 ก็จะเป็นการ ประเมินผลแล้วก็ วัดผลครับขอบคุณครับ